อ่ะนี่ครับ ป๊าดมารอบนี้ทุกคน มันรู้สึกว่า เจริญขึ้นเยอะเลย <laughs> ตามยุคตามสมัยนะ นะฮะสิบปีที่แล้วยังไม่มีอย่างนี้เลยได้ เออยังเป็นทางขึ้นเล็กๆนะ แล้วก็แม้กระทั่งทางขึ้นขึ้นดอยเนี่ยก็ยังเล็กๆนะ นะฮะ รถที่มาต้องรถสองแถวรถคนในพื้นที่จริงๆแต่ปัจจุบันทางก็กว้างขวาง ร้านค้านี่เต็มเลย นะฮะข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผอกเสื้อผ้าที่เต็มเลย โอ้โห วันนี้รู้สึกปกตินะ <laughs> รู้สึกว่าร่างกายปรับตัวได้แล้ว กับการเดินขึ้นเนินนะ หลังจากที่เราไปอยู่บนดอย หนึ่งสองวันหนึ่งคืน บนดอยห้วย บ้านห้วยเฮียนะฮะสองวันหนึ่งคืน มาเดินที่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับแอดมานามากนะ โอ้โห ทางขึ้นดอยสุเทพครับทุกคนครับ ไปแล้วฮะ ฮะ มีข้างบนมีน้ำขายไหม ข้างบนมีน้ำขายไหม
สองแปดสองก็จะเอาแปดสองแปดเขาจะดึงขวดมาให้เลย
เนี่ยดีไม่น่ากิน เมื่อกี้บอกว่าจะเดินขึ้น เปลี่ยนไปเยอะจริงๆใช่ครับผม เดี๋ยวเอาน้ำสักขวดทีเดียว น้ำเปล่าสักขวด ซื้อน้ำเปล่าสักขวดทีน้ำ มีใส่ตังค์ไหม อ้าวตอนนี้นะครับ เรามาพิชิตดอยสุเทพแต่มารอบนี้เราไม่เดิน
มีช้างด้วยมีช้างด้วย
อ๋อมีช้างด้วย
สร้างทางซอยสุเทพ
เราจะขึ้นรีบกันครับทุกคนครับ
ข้าวข้าวยี่สิบคนละยี่สิบ เป็นลิตรเลย
อ๋อค่าขึ้นโอ้ก็ดีนะ
ค่าลิตรใช่
เข้าไปเลยค่ะ อ่าเข้าได้หมดเลยค่ะพี่ขา
โอเค
ไม่รู้แม่ไม่ได้สร้าง
อาหมวยมาไม่ทันเรา อาหมวยมาแล้วเมื่อกี้ไม่ทันเรา มีไฟฟ้า นี่ที่เป็นร้านรางไฟฟ้านู่น
เออ
โอ้
นี่จะเล่น
ใช่ ไม่ต้องจ่ายก็ได้ไม่รู้ถามไอ้บุตรไอ้บุตรมันจัดการ
พี่อ้ายเดี๋ยวก่อนไอ้ที่ขึ้นบันไดเดิมมันนะมันกี่ขั้นนะ
โอ้
สามร้อยกว่าใช่ป่ะ
จำไม่
โอ้สูงหักหมดแล้ว
สิบกว่าปีฮะเพิ่งมา
อ้าวนึกว่ามาเป็นคนดูแลลิฟต์ขอโทษขอโทษ
อืม
อ๋อฮะนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
อืม
โอ้
หน้าเหมือนคนดูแล
เนี่ยถาม
ไม่ให้ก็ได้แล้ว
ลิฟต์
ฮะ
แต่
นี่ไม่เหมือนหน้าไม่เหมือนคนดูแลลิฟต์
ไม่ให้วันนี้ก็ต้องให้วันหลัง
อ๋อหน้าเป็นคนดูแลลิฟต์
นี่หน้าเหมือน นักท่องเที่ยว พี่เหมือน
สมัยมาเมื่อสี่สิบปีที่แล้วไป
พี่เหมือนคนดูแลลิฟต์
อ๋อเคย
ขึ้นเองไง
อ๋อฮะ
เอามารอบที่สองก็ขึ้นเนี่ยก็เลย
ตามใจตัดสินใจ
เคยมาเมื่อสี่
ว่ารอบ
เอาเลย
สิบปีที่แล้ว
รอบมันมารอบนี้รอบที่สามมั้ง
แล้วยังไม่ต้องจ่ายก็ได้
อ๋อรอบที่สามใช่ไหมครับเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เออแต่พอรอบที่สองมามันมีลิฟต์ไงก็เลยขึ้นลิฟต์ แต่รอบแรก
อ๋อ
ยังไม่ต้องจ่ายก็ได้จบ
มายังไม่แก่ไงมันขึ้นไหว
ครับ
ไอ้บุตรสร้างมามันก็ใช่บุตรสิ
ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอก
โอ้แต่ดีฮะ
บันไดอะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ
แต่บันไดมันดีพี่นั้นถ้าขึ้นเช้าเช้าอ่ะ
ครับ
เออขึ้นตอนเด็กๆก็
เออ
เราขึ้นตรงนี้
ดี
ไม่มันไม่ชัน
ดีแล้วฮะตอนนี้ฮะ
เช้าหรือเย็นก็ขึ้นตอนเด็กๆก็ดี
มันไปเรื่อยๆมันไม่ชันหรอกแต่ว่ามันไปเรื่อยๆค่อยๆไป มันจะสามร้อยกว่าถ้าฉันจำไม่ผิด แต่มันก็สูงอ่ะ
เวลาจำกัดด้วยครับมาค่ำแล้ว
อืม
ตะวันกำลังรับขอบฟ้า
เกือบไม่ได้มานะเนี่ยกลัวจะไม่ได้
ฮะ
อันนี้เขาปิดสองทุ่มเหรอ
มา
พี่กี่โมงคะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาปิดกี่โมง
อ๋อนึกว่าเป็นผู้นำ ท่องเที่ยวเหมือนกัน
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเหมือนกันฮะ
ท่องเที่ยว อ๋อ
หน้าเหมือนเด็กวัดพี่อ่ะ
อ๋อใช่ปกติก็อยู่วัดอยู่แล้ว
ดูแลวัด แอร์เย็นดีชอบ
อ๋อเป็นลิฟต์อย่างนี้นี่เอง
บันไดเลื่อนแต่มันอยู่ในตู้แอร์
อ๋อมันได้เลื่อนอยู่ในตู้แอร์
เออ
อ่า
ทำให้เป็นตู้แอร์ถ้าเป็นห้างก็เดินเอา
ถึงแล้วครับทุกคนครับ
อืม
ออกทางนี้ใช่ปะ
เยี่ยมเลย
ออกทางเข้านี่แหละค่ะ
จึ๊บ
เยี่ยมเลย
โอ้โห อึดใจเดียว
ยอด
อึดใจเดียวครับทุกคนครับอึดใจเดียว เรามาพิชิตดอยสุเทพในเวลาห้านาที
ยอด
ใช้เวลาในการเดินขึ้นมาห้านาที มาถึงดอยสุเทพแล้วครับไป
การเกิดขึ้นอารมณ์ขึ้น พี่นำไปก่อนเลย ผมจะแผ่เมตตาตรงหยกก่อน
ครับ
พี่เดินไปที่สุเทพก่อนเลยเดี๋ยวแสงหมด
ไปไปด้วยกัน
เดี๋ยวตามไปกลัวพี่กลัวอะไรไม่หลงเดี๋ยวตามไป
อย่าหลงกัน ผมเหงา
ผมจะแผ่เมตตาผมไม่อยากให้กล้องจับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวตามไปสองนาที
โอเค อ้าวเฮียเดย์บอกว่า ไม่อยากให้กล้องจับนะฮะผมก็ต้องไปคนเดียวแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่บนยอดดอยแล้วนะครับ ดอยสุเทพนะพระธาตุดอยสุเทพไป โอ้ย ถ้าเดินขึ้นมาเนี่ย คอกำลังแห้งอยู่พอดีหิวน้ำ คงหอบน่าดูนะ แต่ดีตรงที่ว่าเราใช้ลิฟต์นะฮะ ก็เลยไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เอามาเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน ให้ทุกท่านได้ชมกันฮะ มือหนึ่งไลฟ์มือหนึ่งถ่าย <laughs> อ๋อไหว้พระเหมือนกัน
ค่ะ ไปไหว้พระแต่ละที่
อืม ครับผม
ค่ะ
เออแม่มาบ่อยเนี่ย พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยมีบันไดกี่ขั้นครับ ถ้าเดินขึ้น
พ่อเดิน
อ๋อ
ส่วนมากพ่อเดินแม่ขึ้นลิฟต์
อ๋อฮะ
ค่ะเพราะว่าไม่ไหว
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวแต่ต้องขึ้นมาให้ได้ ทุกรอบ
ครับผม
ค่ะ
อืม สุดยอดครับผม
ครับ
อ่ะ ตอนนี้ตะวันน่าจะรับขอบฟ้าแล้ว
น่าจะเข้าไปข้างในสิคะ ไปดูเมือง
ครับผม เออ ไปงั้น
อ๋อเขาเดินขึ้นกันมาหมดแล้ว
มากันหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ มาขึ้นมากันหมดแล้ว
อ๋อ ด้านนู้นก็คือเป็นลานที่ที่แบบไปดูเมือง
ใช่ค่ะ
อืม
ข้างบนก็คือไป ไหว้พระข้างบนไหว้พระไหว้เจดีย์ใช่ไหมคะ
ครับ
รอบๆนี่ก็ไปดูเมือง ก็คนยังมาเยอะแต่ก่อนนี้ก็จะ ห้าโมงหกโมงก็จะเลิกแล้ว ใช่ไหมตอนนี้สองทุ่มครึ่ง
ฮะ ฮะ
ให้ไหว้ได้ถึงสองทุ่มครึ่ง
อ๋อ อาทิตย์นี้เขาปิดสองทุ่มครึ่ง
วันอาทิตย์เหรอ
ฮะ วันนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ไม่ทุกวัน
ทุกวันเลย
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งทุกวันเลย
ถามเจ้าหน้าที่คือเราเพราะเราเห็นคนยังขึ้นมาขึ้นมาอีกไง
อ๋อ
อืม เขาเข้าข้างในกันไปแล้วลูก แม่แม่ย่าว่านะหนูถอดรองเท้าไว้แล้วไป
คนเยอะนะฮะ ยิ่งค่ำๆคนยังเยอะอยู่เลยเนาะ
ค่ะบางคนก็ไม่อยากมากลางวันร้อน
อ๋อ มากลางกลาง
มาตอนเย็นเย็นเย็นดีไงคะ
ฮะ
แล้วก็ขึ้นไปไหว้ข้างบนสวยด้วย
ครับ
แม่ไปค่ะไปข้างในกัน
ไปเราขึ้นไปข้างบนกัน นะครับ โอ้ คนเยอะนะครับวันนี้ ขนาด เย็นแล้วยังมีผู้คนเดินทางมา ที่นี่ปิดสองทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวัน ก็สามารถขึ้นมาดู เมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนได้ อ๋อต้องเอารองเท้าไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะรองเท้าไว้ได้
แต่ผมไว้ตรงนี้ อ่ะเดินขึ้นกัน
เดินฮัลโหล ฮะ เดินที่ไหน โอ้โหขึ้นมาตั้งนานแล้วขึ้นกระเช้ามาค่ะเขาเสด็จขึ้นกระเช้ามา ใช่มาอยู่ตั้งนานแล้ว หนูขึ้นมายัง ไม่ขึ้นมาคนเดียวแล้วมาเจอหลานข้างบน
คนเยอะมากครับ มีทั้งชาวต่างชาติด้วยนะฮะ
นั่นแม่มาแล้ว
มีทัวร์นะมีไกด์พามาชม
แม่หนูขึ้นกระเช้า
ไกด์กำลังอธิบายนะฮะ
เดี๋ยวไม่ค่อยไหวต้องรีบมา ขึ้นกระเช้า ไปโมกกันไหมตรงนั้น
ครับ
ได้กระดิ่งไปห้อยพระธาตุดอยสุเทพวันนี้ครับ
อ๋อต้องเอาไปห้อยใช่ไหม
มีตรงไหนอ่ะ
ใช่ครับก็แล้วแต่เราครับ
ไม่มีแล้ว
มีความเชื่อยังไงครับถึงเอาไปห้อย
เอ่อเขาบอกว่าขอพรโชคลาภเขาบอกว่าเขาจะจะบูรณะบูรณะรอยดอยสุเทพ แล้วก็เราก็เหมือนว่าร่วมบูรณะด้วย
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อ
ก็ก็เห็นก็เลยมานานๆมาที่มาทำบุญ เราไปชมข้างในกันครับดอยสุเทพสวยนี่ครับเราอยู่ทางนี้
ครับผม
ไปได้ ขึ้นกระเช้า
อ่ะนี่ฮะครอบครัวเฮียเด
ขึ้นเลย
แม่เฮียเดน้องสาวเฮียเดน้องเขยเฮียเด แล้วก็ญาติญาติเฮียเด <laughs> คนนอกมีผมคนเดียว เข้ามากันเป็นครอบครัวนะ ติดสอยห้อยตามมาด้วยนะฮะ
ไม่มีใครใส่ได้ยอมอย่างกับเรือ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวตีหน้าเลยไว้ไหนวะแอด
เนี่ยงั้นผมเอาไว้ดู รู้ป่ะคนฝรั่งคนฝรั่งสีน้ำเงินอ่ะ
ไอ้แจ็คนี่มาโละเลย โละทุกวัน
คนเยอะมากครับตะวันลับขอบฟ้าแล้วนะครับ อันนี้สิบเจ็ดนาฬิกาหาหาโมงกว่า โอ้หมอก บอกเยอะเหมือนกันนะ หมอกเยอะหมอกควันเยอะเลย
อืม ใช่ พี เอ็ม ไง
พี เอ็ม
พี เอ็ม สองจุดห้าไง ไม่ใช่หมอก
อ๋อเหรอ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้าเหรอ
ใช่
เนี่ยฮะ ตอนนี้สิบแปดนาฬิกา ยามเย็น
มันเชียงใหม่ใหญ่ เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า
สุดลูกหูลูกตาเลยครับเมืองเชียงใหม่
ใช่ ยอดเลย นี่ นี่ อันนี้คือ สวยนี่ ตาที่สามด้วย อืมอันนี้สวยมาก
ฮะ
แคปจอไว้เดี๋ยวผมไปแคปจอ
เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
อูอะมาคาชาวลังอุตภะอูอะมาคาชามาคาชาวลังอุตภะอูอะมาคาชาวลัง สุดยอด นั่งเมืองเชียงใหม่ ออกอพลัง สวยทำจากไม้
โอ้โห จุดชมวิวอยู่ด้านนี้นี่เอง
ใช่
ก็โอเค โอ้ถ้ามาบนดอยสุเทพเนี่ย ไม่ได้ชมวิวเป็นขาดอะไรไปอย่างเนาะ
ใช่ใช่ต้องมาชมวิว เพราะมันเห็นเชียงใหม่ทั้งเชียงใหม่ เทวดาเต็มเลย
เอาครับทุกคนกับการเดินทางของพวกเราวันนี้ ไป สามจุดสาม ที่มาค่ำที่ ดอยสุเทพแต่วันนี้นะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ พระธาตุดอยสุเทพถือว่าคึกคักเป็นพิเศษ คนเยอะมาก ต่างชาติเยอะมากนะครับ การท่องเที่ยวก็ถือว่าเฟื่องฟู เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ เราไปรอเชิดไหมนี่ว่า
เราลงลิฟต์ไปรอเขาเลยรอที่รถ
ไปงั้นไปลงตรงนู้น
ลงลิฟต์ลงลิฟต์ ลงทางไหนลงลิฟต์หรือลงไหนแจ็ค ฮะ ถ้าจะลงบันไดไม่ลงลงลิฟต์ ลงไหนลงบันไดหรือลงลิฟต์จะลงบันไดลงลิฟต์
ได้ซื้อตั๋วไหม
อ๋อเราเลยแล้วเราซื้อแล้ว
อ๋อ
อันนี้เดินมาขึ้นมาเหรอ
จะไปที่พักก่อนไหมหรือยังไง
ไปที่พักก่อนสิ จะไปอัพโหลดจะไปไหนก่อนไปที่พักก่อนสิ
แต่ว่ามันก็อยู่ใกล้กัน
ใกล้ไหนจะไปไหน
อ๋อ จะได้ไปคันเดียวกัน
ไปที่พักไปที่พัก จะอัพโหลดไป
อ่ะครับทุกคนเดินทางกลับที่พักแล้วฮะ ค่ำแล้ว
ไปเลยนะผมหมดก็ บัตรน้ำพี่มานาบัตร
โอเค
บัตรที่อยู่ไหนให้ไปฮะ
อยู่ในกระเป๋า
เราต้องเข้าที่พักแล้วใครจะไปไหนก็ไปเลย เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ผมแอบมาแผ่เมตตาที่ไล่พี่มานาขึ้นไปก่อนนะ เพราะว่าทำจากหยกอันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็ขี่มังกร
สกัดจากหยดหยกแท้ๆเลย
ที่มาลง ใช่ หยกทั้งแท่งอ่ะหยกทั้งทั้งก้อนเนี่ยมาเป็นหยกขาว
โอ้เนาะ หยกขาว
ซึ่งมีเยอะมากผมก็ยืนแผ่เมตตาแผ่เมตตาสวดมนต์ทางจักรพรรดิล้างพลังด้วยยันกงล้ออัศนี เนี่ยแล้วก็ขอพรเพราะว่า ถ้า อะไรที่ทำจากหยกเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
ศักดิ์สิทธิ์กว่าวัตถุชนิดอื่นเลยในทางฮวงจุ้ยอ่ะเหมือนพระแก้วมรกตอ่ะ
ครับ
ทำจากหยกแต่อันนี้มีเยอะกว่าพระแก้วมรกตอีก มีเจ้าแม่กวนอิมทุกๆปางเลย นะครับรอมาถึงนี่เลยนี่ก็ปางนั่งบัลลังก์
อันนี้ก็หยกเหมือนกันนะฮะ
แม่กวนอิมปางนั่งบัลลังก์หยกครับ หยกหมดเลยไล่ไปนู่นเลย
ปาดโถ
เต็มเลยผมยืนยืนแผ่ เพราะว่ามันมีพลัง
นี่ก็หยก
ยืนแผ่เสร็จก็รับพลัง
แสดงว่าเป็นหยกก้อนใหญ่
ยืนแผ่เสร็จก็รับพลังเวลาการถูเนี่ยหันมาดิเวลาการจะรับพลังก็ถูมือถูมือแล้วยืนอย่างนี้รับพลังเหมือนที่เคยไปรับที่กังหันลมที่ลานพระอินทร์มันจะมีทุกอย่างเห็นไหมเนี่ย มีความเป็นมงคลทุกอย่างในทางฮวงจุ้ย เป็นเจ้าแม่กวนอิมมีหลายปาง
อืม
อืมไล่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 มานี่
ครับ
ครับมีพลังยืนแผ่เสร็จเราก็รับพลังแผ่เสร็จเราก็รับพลัง อืม แต่งแบบนี้ นะ
โอเค